โดยบริษัทกรังปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน
มาพบกับพวกเรา Miss Motor Show สองพันยี่สิบ กันในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง
เข้าชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย ตามแบบฉบับวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข
กลับเข้าสู่ช่วง Talk Together นะคะ ใครที่อยากจะได้รถใหม่ในช่วงนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับงานที่ทุกคนรอคอย งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แน่นอนมีอะไรใหม่ๆ เด็ดๆ ที่เราจะได้เห็นในงานครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกันกับคุณพิรพงษ์เอี่ยมลำเนาประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัท Grand Prix International จำกัดมหาชนอยู่กับเราวันนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีครับ
ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่ทุกคนรอคอยจริงๆ
ครับ
อยากจะรู้ว่านวัตกรรมยานยนต์เด็ดๆในปีนี้มีอะไรที่สำคัญมีกี่แบรนด์รถยนต์ที่จะมาร่วมกับเราในปีนี้คะ
ก็ในแบรนด์ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดนะครับก็มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าแบรนด์นะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อไฮไลท์ในปีนี้นะครับก็คงคงหนีไม่พ้นในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
นะครับ เพราะแต่ละค่ายปัจจุบันเองเนี่ยก็เริ่มมีการเปิดตัวยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆมากขึ้นจริงๆก็จะมีแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือ Great Wall
ค่ะ
นะครับ Great Wall จากจีนนะครับอันนี้ก็
Great Wall จากจีน
ก็จะมีตัว Haval นะครับเอช
ค่ะ
หก ที่เป็น เอส ยู วี เข้ามาเปิดตัวใหม่อันนี้จะเปิดตัวในงานนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นชื่อว่า
ค่ะ
Aura นะครับ Aura เอ่อ Good Cat นะครับก็จะเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะอันนี้ก็จะเปิดตัวในงานเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเอ่อ
ค่ะ
Volvo นะครับ เอ็กซ์ ซีสี่สิบ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเอ่อ Compact เอส ยู วี ที่เป็นไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะฮะแล้วก็เอ่อ Audi นะครับตัวเอ่อ e-tron จี ที รถสี่ประตูที่เป็นคูเป้เป็นไฟฟ้าเพียวเหมือนกัน
โอ้โห
นะฮะอันนี้ก็จะเข้ามาเปิดเอ่อเปิดโชว์ในงานแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกรถหรูๆนะครับอย่างเช่นอย่างค่ายค่าย บี เอ็ม ก็จะมีตัว ซีรีส์ ห้า เพิ่งก็เปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับหรืออย่าง Benz เองก็จะมีอย่างพวกตัวเอ่อ จี แอล อี จี แอลเอส
ค่ะ
นะครับ จีแอล
ค่ะ
อี ก็จะมีรุ่น สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับซึ่งจะเป็นตัว
ค่ะ
Plug-in Hybrid เหมือนกันแต่ว่าคู่กับเครื่องดีเซล
อ๋อ โอ้โห
ซึ่งปกติก็จะเป็นกับเครื่องเบนซินส่วนใหญ่ นะฮะแล้วก็จะมีอย่างเอ่อ
อืม
Porsche Panamera
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เปิดตัวใหม่เหมือนกันจะมี Rolls-Royce
ค่ะ
Rolls-Royce ก็เปิดเพิ่งเปิดตัว Ghost ไปไม่นาน New Ghost เลยซึ่งซึ่งตัวเก่าก็ขายมาหลายปีแล้วอันนี้คือเป็น
อ๋อ
New Ghost เลยนะคันหนึ่งก็สามสิบกว่าล้าน
อืม
นะครับเอ่อนอกจากนั้นก็ยังมีอย่างพวกถ้าเป็นรถ
ค่ะ
ที่จับต้องได้รถทั่วไปเนี่ยก็ยังมี Ford Ford ก็มี Ranger ใหม่นะครับอย่าง
ค่ะ
Suzuki ก็มี Swift ใหม่ นะครับเอ่อเอ่อใช่แล้วก็อย่างตัวของ
อ๋อมีรุ่นใหม่ออกมาอีก
Mazda ก็มีตัว บี ที ห้าสิบ
ค่ะ
นะฮะหรือว่าอย่าง Peugeot เองก็จะมีตัว สองศูนย์ศูนย์แปด อะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ที่ที่ผมบอกนี่เป็นตัวใหม่หน่อยเปิดเป็นตัวโมเดลใหม่แต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วในค่ายอื่นๆเนี่ยก็จะมีเปิดตัวที่อาจจะเป็นอาจจะไม่ตัวใหม่นะแต่ก็มีแบบแต่งหน้าทาปากใหม่ปรับอุปกรณ์อะไรออปชั่นต่างๆอะไรพวกนี้มานะครับ
อืม ค่ะ ปรับใหม่อืม ค่ะ ก็หลายอย่างที่เราจะได้เห็นเป็นรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็อาจจะได้ทดลองด้วยซ้ำนะคะ
ครับ
ว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆในเอ่ออุตสาหกรรมยานยนต์บ้าง
ครับ
ทีนี้หลายท่านอยากทราบแล้ว พอมีงานมอเตอร์โชว์ขึ้นมาแบบนี้ มีรถใหม่ๆมาเปิดตัว ได้ไปจับจอง ได้ไปลองแบบนี้ โปรโมชั่นของงานมอเตอร์โชว์ หรือว่าการร่วมสนุกของประชาชนที่เข้าไปดูในงานอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราได้จัดเตรียมอะไรไว้ให้บ้างคะ
ก็อย่างในงานคนที่ที่ซื้อบัตรนะครับบัตรเข้าชมมันก็ยังมีการชิงรางวัลรถยนต์นะครับหรือรถ้จักรยานยนต์เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ โอ ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่เข้าไปงานเนี่ยผมว่าคิดว่าค่ายรถต่างๆก็เตรียมโปรโมชั่นต่างๆไว้นะครับเพื่อที่จะตอบสนองอยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่าจริงๆมันก็ในยุคนี้ก็ก็ เรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆอาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับจริงๆผมว่าก็เป็นจุด
ค่ะ
ดีที่ว่าคนซื้อนะครับก็อาจจะจะ มีหลายๆบริษัทหรือหลายๆค่ายนะครับก็คือพยายามมีโปรโมชั่นอย่างอื่นเพื่อดึงดูดให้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 ที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นเป็นส่วนที่ที่ก็เอ่อที่กำไรของคนที่คิดว่ามีสตางค์และอยากซื้อตอนนี้นะครับ
อืม อืม ดึงดูดใจ อืม ค่ะ การจัดงานแบบนี้ที่จะมีการรวมกลุ่มกันของคนที่เยอะพอสมควรในการที่จะมาดูนวัตกรรมยานยนต์เนี่ยนะคะ
ครับ
ทางผู้จัดงานเองเนี่ยมีการป้องกันหรือมีมาตรการอะไรในการช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในงานครั้งนี้คะ
ก็จริงๆสำหรับงานในปีนี้นะครับเราก็ยังคง ใช้มาตรฐานเดียวกับงานที่เราจัดเมื่อปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเนี่ยเราเราน่าจะเป็นงานแรกเลยที่จัดหลังจากโควิด
ค่ะ อุ๊ย ทุกคนจับจ้องมองดูแล้วก็บอก
อ่าใช่ฮะ
อุ๊ย มาตรการดีจังเลย มีใส่หน้ากาก มีใส่เฟสชิลด์
ครับ เราก็คงใช้มาตรการเดียวกันอยู่นะครับทั้งเรื่องของการที่เข้ามาเนี่ยนอกจากจะมี
ค่ะ
สแกนเรื่องอุณหภูมิหรือตรวจอะไรต่างๆจากทางเจ้าของสถานที่แล้วก่อนที่จะเข้าตัวงานอีกทีเราก็มีการตรวจวัดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในการที่จะเข้าบูธต่างๆพวกนี้นะครับเราก็ก็มีการกั้นทางเข้าทางออกให้เป็นระเบียบนะครับแล้วก็เรื่องของจุด
ค่ะ ค่ะ อืม
แอลกอฮอล์ต่างๆก็มีบริการไว้นะครับซึ่งคนในงานเองเราก็คงต้อง ต้องมีการใส่แมสตลอดนะครับซึ่งเราก็จะมีคนที่เจ้าหน้าที่คอยเดินคอยประชาสัมพันธ์เตือน อยู่อยู่กระจายอยู่ตลอดงานอยู่แล้วเวลาไปลองรถก่อนลองรถหลังลองรถก็เจ้าหน้าที่เซลล์ต่างๆเขาก็จะมีเตรียมไว้ให้ครับ
อ๋อดีเลยค่ะนะคะ ก็จะดูแลความปลอดภัย
ครับ
ดูแลความสะอาดในการที่ก่อนและหลังในการที่คุณจะได้ลองเข้าไปนั่งในรถด้วยเพื่อความสะอาดของคนต่อไปด้วย
ครับ ครับ
ช่วงสุดท้ายค่ะ ขอให้ประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง เกี่ยวกับงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะคะ เชิญชวนเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับว่าในช่วงนี้ที่ซึ่งเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าในการที่เราจัดงานเองเนี่ยนะครับทุกภาคส่วนก็อยากที่จะได้รับการสนับสนุนนะครับหรือว่าคนเองที่คิดว่าอยากจะซื้อรถหรือมีความจำเป็นที่จะซื้อรถตอนนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับหรือว่าถ้าถึงถึงเวลาจริงถ้าเรายังไม่ได้อยากจะซื้อตอนนี้ผมว่าศึกษาก่อนก็ดีเพราะเวลาเราซื้อรถสักคันเนี่ยเราคงไม่ใช่แค่เหมือนกับวันนี้เดินไปซื้อเลยแต่วันนี้ทุกคนก็อาจจะต้องเสิร์ชหาข้อมูลต่างๆนะครับหรือว่าไปลองรถซึ่งในงานเองถึงจะไม่ได้ซื้อก็สามารถเข้ามาลองแล้วเปรียบเทียบได้คือไม่ต้องไปหลายที่อยู่ในงานเนี่ยก็ลองไปลองนั่งลองอะไรต่างๆนะให้ให้ให้หรือเราลองขับด้วยก็ได้นะครับก็คือให้ให้เต็มที่เลยนะครับที่ในงานก็มีบริการอยู่ก็ก็อยากให้เชิญชวนให้ให้ไปกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนานะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัท Grand Prix International จำกัดมหาชน ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นะคะ จัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายน ที่ Challenger หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานี คุณผู้ชมสามารถที่จะไปลองค่ะ ไปดูนวัตกรรมยานยนต์กันได้นะคะ แน่นอนล่ะค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งงานระดับอาเซียนที่คุณต้องห้ามพลาดค่ะ
ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี